หรือทั้งวันไม่เสร็จสักที อุ๊ย ใครโทรมาเนี่ยว้า ฮัลโหล พารูปลา อะไรอ่ะ คงเป็นไปได้ บอกแล้วไงคงเป็นไปได้เลย5 เมตรพอ และจะให้อะไรเป็นของตอบแทน สองขา เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปส่งแน่นอน เพื่อพอรูปหล่อ ไปกันต่อ <laughs> ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มยี่สิบ อยู่หน้าวัดลาดประดุก ไปกันต่อ <laughs> ขณะนี้ 1:50 รอลูกค้ายังไม่มา รอกันต่อ ขณะนี้เป็นเวลา 3:30 อยู่หน้าสภ.เกมจนได้
ไปกันต่อ